ลิซ่าเดินแบบให้กับ Celine ทำไมไม่มีข่าวในเกาหลีเลย แต่พอพา Bikini Celine บุกทะเลเดือด สื่อบอกว่ามันเป็นภาพอย่างกับในหนังเลย หากใต้วงขี้กระแฮของคุณมีเหงื่อเหม็นอับเปรี้ยวเหม็นบูดเหม็นเหม็น ไม่ว่าจะมาจากกิจกรรมระหว่างวัน แล้วต้องการผู้ช่วยเพื่อเสริมความมั่นใจใต้วงขี้กระแฮอย่างเร่งด่วน Harumaru Deodorant Wipe แผ่นเซ็ตระงับเหงื่อและกลิ่นกายใต้วงขี้กระแฮแบบผ้าคือไอเทมที่เลิศที่สุดในปัตตภีแค่หยิบสีกเซ็ตก็ประกันเหงื่อกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นตัวของคุณได้ตลอดทั้งวัน Harumaru Deodorant Wipe ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติทั้งดอกลิลลี่ทะเลสีขาว ต้นทามป่าจากญี่ปุ่นอะโลเวล่าและฮาลาลูรอนไฮยาลูรอน ซึ่งจะช่วยบำรุงพร้อมกลิ่น Arctic Fresh ให้ความรู้สึกเย็นสบาย บุรุษใช้ดีชะนีใช้ No alcohol no paraben อยากได้อยากมีสแกน คิว อาร์ code ซื้อโรดเพลินวาซัน สวัสดีคุณตาหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL ช่วงนี้ลิซ่าลงโพสต์รูปในอินสตาแกรมถี่มาก และสวยมากในโพสต์ล่าสุดครับ ก็เรียกว่าตั้งแต่ไม่ได้ไปงาน Met Gala เลยนะครับ น้องนางก็เทกระจาดสาดความฮอตไม่หยุด ไม่ว่าจะเดินแบบให้กับ Celine จนออกข่าวมามากมายทั่วโลกแย่งกระแส Met Gala จนสื่ออินโดนีเซียแซวว่า ถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่มีใครในแบล็คพิงค์ไปงาน Met Gala แต่ทว่าลิซ่านั้นก็กวาดกระแสของอุตสาหกรรมแฟชั่นได้ด้วยการเดินแบบให้กับ Celine โดยต่อมาเนี่ยนะครับกระแสของการเดินแบบยังไม่จบเลย ยังมีกระแสอยู่เรื่อยๆ แต่ลิซ่านั้นก็มาสุมไฟทะเลเดือดให้ร้อนฉ่าด้วย see-through สีดำสุดแซ่บแซ่บชนิดที่ใครก็กดเธอไม่ลง เพราะว่าเธอนั้นเดินขึ้นบันไดอย่างเดียว <laughs> สองโพสต์ในวันเดียวกันนานๆทีเธอจะทำกับเขาได้ ก็เรียกว่าแฟนคลับกดไลค์กันแบบหัวโยกสองโพสต์ปาเข้าไป สิบ ล้านกว่าไลค์อย่างรวดเร็ว โพสต์แรกนะครับเป็นโพสต์หันหลังด้วย see-through โอ้โห มืดมิดดำสนิทด้วยโทนสีขาวดำแบบฉบับจาก Celine แต่ทว่านะครับออร่าจากแผ่นหลังและสีผมระบบสายไหม อันเป็นภาพจำของเธอกลับสะท้อนออกมาโพสต์แรกผ่านไปโพสต์ที่สองก็เข้ามา เป็นถุงผ้าอเนกประสงค์จาก Celine เข้ามาแบบจังๆ ความ see-through แบก Celine จนหลังหักกลายเป็นกิจวัตรประจำวันก็ดำเนินต่อไป เพราะว่าสื่อเองก็ยกลิซ่าและก็เฮดิสลิมานว่าเป็นผู้นำยอดขายเหล่านี้ให้กับ Celine และเป็นภาพจำกับ Celine ไปแล้ว โดยเฉพาะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา Celine นั้นเติบโตสูงถึง หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์กวาดรายได้ไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งยอดขายขนาดนั้นนะครับก็ทำให้ Celine นั้นมีอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดในประเภทแบรนด์หรูของโลกและนี่เองก็ไม่รู้ว่าจะพากันปังทลายทุกยอดขายกันไปถึงเมื่อไหร่ เพราะเฮดิสลิมานเองเขาอยู่แต่ละแบรนด์ก็ประมาณ ห้าถึงแปด ปี และเขาก็มาอยู่กับ Celine พักใหญ่แล้ว คาดว่าอีกไม่นาน โดยผมขออ้างอิงที่ว่าเขาขอเวลา ห้า ปี ในการนำพา Celine นั้นฟาดยอดขาย สองพัน ล้านยูโร หรือ เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทภายใน ห้า ปี ฉะนั้นคำถามนี้มันก็พอเดาๆกันได้ว่า สัญญาบังคับของเขากับ แอล วี เอ็ม เอช นั้นน่าจะอยู่ที่ ห้า ปี โดยใน ห้า ปีนี้นะครับลิซ่าก็จะมาเป็นหัวหอกหลักร่วมกับเฮดิสลิมานในการปลุกปั้นแบรนด์ที่ใครบางคนว่านูกูหรือแบรนด์ no name ให้มียอดขายทะลุพุ่งกระฉูด ซึ่งก็ถือว่าเขานั้นทำได้จริง และแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้นะครับแฟนๆก็อยากให้ลิซ่านั้นอยู่กับ Celine ต่อไป เพราะนั่นจะเท่ากับว่าลิซ่านั้นจะสามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้น นอกจากเป็น brand ambassador เนื่องจากว่าเฮดิสลิมานนั้นเป็นคนที่มองศักยภาพของลิซ่านั้นได้ทะลุตั้งแต่ที่เธอนั้นยังไม่ได้มีชื่อเสียงมากนัก ส่วนลิซ่าเองก็ต้องบอกว่าปีหน้าหมดสัญญากับทาง วาย จี แล้วในนามของ Blackpink และก็ถ้านับสัญญากับทาง Celine แล้ว ก็จะหมดสัญญากับทาง Celine ในช่วงไล่เลี่ยกัน อันนี้โดยผมอิงจาก ห้า ปี ส่วนตอนนี้เองวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ วาย จี ก็กำลังจะเดบิวต์แล้ว วาย จี Stan เขาก็ดีใจกันมากมาย แต่ผมเองผมไม่ได้เป็น stan ค่าย แต่ผมเป็นแฟนคลับของ Blackpink ฉะนั้นความรู้สึกตื่นเต้นเลยไม่มี จะมีก็แต่เสียดายโอกาสของสาวๆที่มันลอยเข้ามาในช่วง peak ๆของพวกเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าทางผู้ดูแลกลับปล่อยโอกาสเหล่านั้นให้มันหลุดไป อย่ามาบอกว่าสาวๆนั้นเลือกกันเองหรือเปล่า ไม่อยากไปกันเองหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากตามสาวๆมาก็จะทราบกันดีว่าพวกเธอนั้นอยากออกงานและก็ออกรายการทีวีกันมากจริงๆ มากจนขนาดที่ช่วงหนึ่งของ Blackpink นั้นส่งเจนนี่เข้าไป fight กับ ซี อี โอ เพื่อขอออกรายการทีวี เนื่องจากว่า วาย จี ไม่ให้สาวๆเดินสายโปรโมทเลย อันนี้ก็ขอให้เข้าใจตรงกัน กลับมาที่ซุดทะเลเดือดกันต่อดีกว่า อย่าให้เหลาวีรกรรมมันยาว <laughs>
นี่แน่
ภาพของลิซ่าที่โพสต์ออกมานะครับผมเชื่อว่าลิซ่าเป็นคนกำกับภาพเองทั้งหมด เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าเธอนั้นชอบถ่ายรูปให้กับ member ซึ่งการถ่ายภาพของเธอนั้นองศาดีมาก ไม่ว่าจะเป็นองศาเอ่ยมุมเอ่ยดีจนแฟนๆแซวว่า คนที่ชอบถ่ายรูปเซตน้องลงนิตยสารเนี่ยไปพักก่อน
อยากได้อันนี้มามา
โดยภาพนี้นะครับถูกปล่อยออกมาล่าสุดบนอินสตาแกรมของลิซ่าเองเป็นภาพที่เธอนั้นระเบิดทะเลด้วย see-through โอ้โห พลังทำลายล้างมากกับแฟนๆ โดยภาพทั้งหมดนี้นะครับถูกถ่ายที่โรงแรมเมสันพัทยานาจอมเทียนใกล้บ้านฉันนี้เอง มันคือพูลวิลล่า luxury ที่มีด้านหนึ่งของโรงแรมนั้นติดทะเลทรงเก๋คืนละ สองหมื่น แน่นอนครับว่าเซตภาพเหล่านี้ถูกลิซ่าได้ปล่อยออกมา สื่อต่างๆพากันอวยยศแบบสุดฤทธิ์กันเลยทีเดียว บางสื่อบอกว่าลิซ่านั้นระเบิดความเซ็กซี่ด้วยชุดที่แหวกราวกับฉากหนัง เธอมันสวยแซ่บและฮอตมาก พอแฟนคลับเห็นสื่อเหล่านั้นอวยก็ได้แต่มองตากันปริบๆว่าเออ สู้คือสิบคักเทนอ สิมาอวยคักอวยแน่แท้ เดี๋ยวแอนตี้ก็อกแตกตายไม่มีงานทำหรอกชมแบบนั้น และด้วยความฟินของโพสต์นะครับที่มีแฟนๆบอกว่าลิซ่านั้นใส่บิกินี่ของ Celine ฮึสูคือสิมาแนมเห็น
D D D.
ด้วยความที่ผมสงสัยนะครับผมก็ไปดูดูดูก็รู้สึกว่ามีการปรับแสงการเกิดขึ้น ผมก็ลองทำเบิ่ง ปรับแสงไปปรับแสงมาระเบิดพลัง Celine บิกินี่ตูมโอ้โห ป๊าด Celine Bikini จริงๆแซ่บคักแม่สู ผมเข้าใจเนวว่าทำไมต้องหันหลังหนูทำดีมากลูกแค่ข้างหลังแฟนๆก็ไม่ไหวกันแล้วถ้าเป็นเซตหันหน้ามาแฟนคลับตายเกลื่อนไม่มีคนปั่นวิวแน่นอน confirm <laughs> ขออภัยวันนี้ไม่สบายเสียงแหบ และเรื่องต่อมาครับช่วงนี้กระแสของลิซ่านั้นเดินแบบบนรันเวย์ให้กับทาง Celine นั้นถูกปล่อยออกไปทั่วโลกเลยเป็นกระแสข่าวมากไม่ว่าจะเป็นไทยญี่ปุ่นอเมริกาอินโดอินเดียไปหมดสื่อต่างชาติตีข่าวกันมาหลายวันเลยทีเดียวครับและแต่สื่อเองก็ชมเธอนั้นหนักมากไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบที่ไม่แย่งซีนเสื้อผ้าพร้อมกับการเดินแบบครั้งที่สองให้กับแบรนด์ร่วมกับนางแบบดาวดังแต่ว่าเธอนั้นก็ไม่จมหายไปในหมู่ของนักเดินแบบมืออาชีพและการเดินแบบของเธอนั้นมีความ professional ราวกับเป็นนางแบบมืออาชีพระดับ top model เรื่องเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเพราะว่านี่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในวงการนางแบบในอนาคตของลิซ่าที่สามารถต่อยอดได้ความฟินเหล่านี้นะครับก็ทำให้ใครหลายๆคนนั้นตามอ่านข่าวของเธออย่างตาแฉะไปพร้อมๆกับความสุขแต่เหนือสิ่งอื่นใดแฟนๆก็สังเกตเห็นและผมเองก็ตามอยู่เพราะว่ากระแสนอกเกาหลีนั้นแรงมากๆก็เลยอยากรู้ว่าคนเกาหลีหรือว่าสำนักข่าวเกาหลีเขาจะว่าอย่างไรทั่วโลกแสดงความยินดีและก็ชื่นชมว่าเออเธอนั้นเด็ดจริงเดินแซบสับโบ๊ะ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 ไม่ได้ไปเดินดุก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 ผมก็เลยไปเลื่อนหาสื่อในเกาหลีนานมากแต่ก็ไม่เจอมีหนึ่งโพสต์ทวนอันนี้งงอย่าลืมนะครับว่าไอดอลเกาหลีที่ประสบความสำเร็จพร้อมกับโลดแล่นบนรันเวย์ต่างประเทศระดับโลกนั้นมีน้อยมากๆส่วนใหญ่คนที่ติดตามเคป๊อปจะเห็นไอดอลเดินแบบในเกาหลีกันมากกว่าและของลิซ่าสับบนรันเวย์ผมก็เห็นมีบทความเดียวจากแฟชั่นเอ็นและก็มีบทความที่เป็นมาจากบล็อกเกอร์ในเนเวอร์ถามว่ามันแปลกไหมแปลกเพราะปกติข่าวต่างๆที่เป็นความเคลื่อนไหวของลิซ่านั้นจะถูกนำเสนอมากมายในสื่อเกาหลีไม่ว่าจะเป็นการขึ้นปกให้กับนิตยสารหรือแม้แต่ภาพที่ลิซ่านั้นเดินเที่ยวในเกาหลีก็โปรโมทกันสุดฤทธิ์และนอกจากนี้แล้วนะครับงานคอนเสิร์ตก็ยังเป็นข่าวแถมล่าสุดนะครับลิซ่าโพสต์ลงอินสตาแกรมเป็นชุดทะเลเดือดก็ทำข่าวมากกว่าตอนที่เธอนั้นเดินแบบเสียอีกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้รู้สึกแปลกนิดๆแต่ก็พอเข้าใจได้ว่านี่เป็นการเดินแบบให้กับแบรนด์อาจจะมีการโฆษณาแฝงอะไรหรือเปล่าเอแต่ภาพทะเลเดือดก็มี Celine อยู่นี่นะแถมการเดินแบบของลิซ่านั้นสื่อแฟชั่นทั่วโลกนั้นอวย แถมพ่วงคำว่า K-pop เข้าไปด้วย นี่มันคือสิ่งที่น่าภูมิใจในระดับ World Class ไม่ใช่เลย ขนาดชาวเน็ตเกาหลีใต้เองที่ไม่ค่อยสนใจกระทู้เกี่ยวกับลิซ่า ก็ยังคอมเมนต์เป็นร้อย แถมชื่นชมเธอในการทำงานที่สมบูรณ์แบบนี้อีกด้วย ตรงนี้งงมาก แต่ก็เข้าใจได้ว่าส่วนหนึ่งลิซ่าน่าอาจจะเป็นไอดอลชาวต่างชาติด้วยแหละ การที่จะขิงเธอออกหน้าออกตามมันก็จะดูไม่งาม เพราะตั้งแต่ solo debut มาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า กระแสของลิซ่านั้นจะต้องมาจากนอกเกาหลีก่อนเท่านั้น พอนอกเกาหลีประโคมข่าว ในเกาหลีก็ต้องทนไม่ไหว ก็ต้องเอากับเขาบ้างแหละ มันจะเป็นในลักษณะนี้ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับ แต่ผมมองจากภาพจริง และทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนคุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรตรงนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เอาแบบแซบนัว บนหลักความเป็นจริง และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ